จุดยืนของพุทธศาสนาจุดยืนของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆเราต้องดูบรมครูคือพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างเป็นแบบฉบับที่ต้นศาสนาเนี่ยออกมาในจุดไหนออกมาจากสมาธินะใช่ คือว่าคิดดีขึ้นมาแล้วก็ทำดีเพราะหลักของพุทธศาสนาลงไปสู่จุดนั้นนะจุดที่สมาธิในวันเดือน6 เพ็ญนะพระพุทธเจ้าท่านทำอย่างไร วันที่ท่านได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลหรือว่าสำเร็จสูตรสำเร็จปริญญาสูงสุด ในทางพุทธศาสนาเป็นอเสขะ แปลว่าจบทุกแขนงไม่ต้องเรียนอีกแล้วแต่ถ้าว่ายังเป็นปุถุชนอยู่ยังเป็นผู้ยังมีกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่ยังว่า ยังเป็นเสขะยังต้องศึกษา จะต้องหาความรู้เพิ่มเติมเข้ามาอีกแต่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ตรัสรู้ในวันนั้น แปลว่าเป็นอาเสขะ แปลว่าจบหลักสูตรทุกอย่างในโลกนะ ไม่ต้องศึกษาอีกแล้ว จากนั้นเมื่อท่านได้ ตรัสรู้ธรรมจากนั้นได้ก็นำธรรมคำสอนออกมาประกาศออกมาเผยแผ่ ให้กับพุทธบริษัท โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเน้นทางฝ่ายพระสงฆ์คือปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก่อนนะ ในเมื่อปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมคำสอน อย่างที่พระพุทธเจ้าได้รู้ได้เห็น ท่านก็พระพุทธเจ้าก็รับรองว่าอัญญาสิวัตโพโกณทัญโย โกณทัญญะรู้ธรรมแล้วหนอเห็นธรรมแล้วหนอรู้ตามความเป็นจริงอย่างที่เราเห็นเรารู้แล้วหนอนะ อันนี้จากนั้นก็ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้บรรลุธรรม ตามแนวแถวของพุทธะ ก็แปลว่าจบปริญญาเอกเหมือนกันเอกเหมือนพระพุทธเจ้าไม่มีไม่แพ้กันนะในจุดนั้นเหมือนกับพวกเราทานอาหารอิ่มอิ่มคำว่าอิ่มคำนี้คืออะไร ก็เป็นที่รู้กันทุกคนอิ่มเหมือนกัน คำว่าอิ่มคำนี้นะ พระพุทธเจ้าก็อิ่มพระสาวกก็อิ่ม แต่ถ้าว่ายังไม่ถึงจุดนั้นยังเป็นเสขาอยู่ยังหิวอยู่ ยังหิวยังกระหาย คืออยากยังอยากอยู่ยังอยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษาอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมเขาอีกอันนี้แปลว่ายังอยากอยู่แต่ว่าเป็นเสขายัง จำเป็นจะต้องศึกษา อย่างพุทธบริษัทอย่างพวกเราท่านทั้งหลายถึงจะมีกิเลส ราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงอยู่ในจิตใจอยู่ก็จริงแต่ว่าเราอยากจะรู้ว่าจุดที่ท่านสำเร็จที่ท่านได้เป็นด็อกเตอร์ในจุดนั้นคืออะไรสรุปแล้วก็ออกมาอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวได้ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนบอกกล่าว มันออกมาจากใจดวงเดียวนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมออกมาจากตัวผู้รู้คือตัวนามธรรมคือจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมันอยู่ในนั้นทั้งหมด กิเลสราคะก็อยู่ในนั้นโทสะก็อยู่ในนั้น โมหะก็อยู่ในนั้นโลภโกรธหลงอยู่ในนั้น อยู่ในความรู้สึกนึกคิดจุดนั้น แต่ตอนนี้ในหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าท่านจะเข้าไปกำจัดกิเลสจุดนั้นออกมาได้อย่างไรท่านมีหลักการนะท่านต้องมีสมาธิในจิตใจในเมื่อมีสมาธิจิตใจสงบจิตใจนิ่งจิตใจไม่ปรุงไม่ฟุ้ง ฟุ้งซ่านออกไปข้างนอกจิตใจอยู่ในความสงบ เพราะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นท่านบอกให้มีสมาธินะ สติสัมปชัญญะนะคนมีสติสัมปชัญญะแล้วก็มีสมาธิ ในเมื่อมีสมาธิดีจิตใจนิ่งจิตใจสงบจะมองเห็นใจของตนเองความรู้สึกนึกคิดของตนเอง เดี๋ยวนี้ขณะนี้เรารู้สึกนึกคิดเรื่องอะไร เราจะมองเห็นได้จะจับได้จะรู้ได้จะเห็นได้ด้วยตนเอง แต่คนอื่นมองไม่เห็นนะเมื่อใจจิตใจของเราเป็นสมาธิเราจะมองเห็นได้ว่าอันนี้ก็คือเรามีอารมณ์ยังไง กิเลสราคะมันเป็นยังไง โทสะมันเป็นยังไงโมหะมันเป็นยังไง มันความหลงในจิตใจมันเป็นยังไง ในนั้นเมื่อมีสมาธิดีแล้วนะจิตใจนิ่งแล้วนะเราจะมองเห็นได้รู้ได้ด้วยตนเอง จากนั้นก็มองตนเอง แต่ในหลักของพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ยท่านว่ามนุษย์ปุถุชนอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยที่เป็นเสขะอยู่จะต้องศึกษา หาความรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ มากมาย วิชาแต่ละวิชาในโลกมันเรียนไม่จบเลย เพราะอะไรเพราะมันออกไปจากใจนะ ใจ ตัวรู้สึกนึกคิดตัวนี้นะ ไปไขว่คว้าหาจุดนั้น มาศึกษา ไปเจอคนเอาเรื่องคนมาศึกษาเรื่องคนแนวความคิดของคนคนนี้ทำไมคิดอย่างนี้คนนี้ทำไมคิดอย่างนี้ศึกษาเรื่องคน ก็ยังไม่มีที่สิ้นสุดที่เหมือนกัน นานาจิตตังนานาทัศนะนานาความคิดเห็น เสร็จแล้วก็มาคิดมาเจอ เรื่องช้าง เอาตัวใหญ่ๆก่อน มาเห็นช้างก็มาคิดอากัปกิริยาของช้างมาศึกษาเรื่องของช้างต่อมามาศึกษาเรื่องของแรด <laughs> ต่อมาศึกษาเรื่องของวัวของควาย สัตว์สาราสิ่งแต่ละประเภทมาศึกษาเนี่ยมันจบไม่เป็นในลูกหลานเลย ศึกษาไปแล้วก็ยิ่งกว้างไปเลยจนถึงตัวมดตัวมดตัวแมลงแต่ละเผ่าพันธุ์อีกต่างหากสรุปแล้วก็คือมันเราไปส่งออกไปแล้วไปศึกษานะ แต่หลักของพุทธศาสนาในหลักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ย ท่านว่าจะไปดูออกไปข้างนอกไม่มีที่สิ้นสุดเลย ดูไปเท่าไรก็ยิ่งกว้างขวางไปเลยหลวงพ่อก็เลยมาเปรียบเทียบให้กับพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษาว่าเหมือนกับเรามีไฟฉายกระบอกหนึ่ง อยู่ในมือ จากนั้นเราพอกลางคืนมาพอมืดมันพอโมหะใช่ไหมโมหะคือความหลง ความมืดความหลงจากนั้นเราก็มีไฟฉายอยู่ในกระบอกในมือแล้วก็ส่องไปพอส่องไปเห็นเรื่องคนก็ศึกษาเรื่องคนไปเห็นเรื่องช้างก็ศึกษาเรื่องช้างไปหา เรื่องแรดเรื่องวัวเรื่องควายเรื่องสัตว์สาราสิง เรื่องมดเมือกแมลงต่างๆเรื่องต้นไม้ภูผา ดินฟ้าอากาศ น้ำ ปลาในปูในพื้นมหาพื้นโลก ศึกษาไปเรื่อยพอเรามีไฟฉายส่องไปดูไปเห็นอะไรก็ศึกษาไปเรื่อยก็ศึกษา ไม่มีที่สิ้นสุดพระพุทธเจ้าในหลักของพุทธศาสนาท่านว่าศึกษาไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งลุ่มหลงมัวเมาไปเลยไปเห็นในถ้าเป็นที่พอใจก็รักไปหาเป็นที่ไม่พอใจก็โกรธจากนั้นก็ลุ่มหลงว่าตัวเองรู้ตัวเองฉลาดตัวเองรอบรู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างพอเราได้รู้ แต่หลักของพุทธศาสนาท่านบอกว่าเรื่องทั้งหลายทั้งปวง มันออกไปจากตัวผู้รู้ออกไปจากหัวเทียนไฟฉายทั้งนั้น อยากจะรู้เรื่องต่างๆอยากจะดับ ต้องกลับเข้ามาสู่หัวเทียนไฟฉาย ไฟมันออกจากหัวเทียนไฟฉายต้องย้อนกลับมามันดูหัวเทียนไฟฉาย เราจะดับมันหรือเรา จะเปิดดู เราจะมองดูจะเปิดดูจะศึกษาดูแล้วจะดับ พอมองเข้ามาหาตัวหัวเทียนไฟฉายเราก็รู้ได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมดมันไม่ใช่ของเที่ยงแท้แน่นอนแต่ความคิดทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นมันเป็นธรรมชาติของมันตั้งแต่เรายังไม่เกิด เมื่อเราตายไปแล้วมันยังเป็นอยู่อย่างนั้น เพราะนั้นเราจะไปศึกษาทำไมนะ ศึกษาเนี่ยเราไปคิดถ้าไปคิดหลงเท่าไหร่ก็ยิ่งโง่มากเลยเพราะนั้นเราต้องดูรู้ ในจิตใจของเราจากนั้นเมื่อย้อนเข้ามาแล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นถือว่าเป็นสิ่งเหล่านั้นเป็นอนิจจังของไม่เที่ยง ทุกขัง เราไปยึดก็เป็นทุกข์เฉยๆอนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเรา สิ่งไหนสิ่งไหนไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งไหนเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเรา จากนั้นก็ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ใช่ปล่อยวางที่อื่นปล่อยวางที่ใจปล่อยวางที่ความรู้สึกนึกคิดตัวนั้น สรุปแล้วก็คือหลักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ย ไม่ได้ออกไปจากที่ไหนออกไปจากตัวผู้รู้ออกไปจากใจทั้งนั้น เพราะนั้นพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านถึง ให้คำจำกัดคำว่ามโนปุพังคมาธรรมา มโนเศรษฐามโนมายา เรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ เพราะนั้นพวกเราการภาวนาอย่าไปส่งออกไปข้างนอก ให้ดูให้จิตใจให้สงบพอจิตใจสงบให้ดูใจของตัวเอง เมื่อใจของเองมันหลงอะไร ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามันหลงร่างกายนะตัวมันหลงแท้ๆคือหลงร่างกายนะเพราะนั้นให้พิจารณาร่างกายนะ พิจารณาร่างกายม้างกายนะ ทำลายกายนะแยกแยะร่างกายนะ แยกแยะร่างกายนะม้างกายนะชำแหละร่างกายดูนะ ผมไปยังไงขนไปยังไงเล็บไปยังไงฟันไปยังไงหนังไปยังไงกระดูกไปยังไงในตัวของเราก่อนเมื่อชำแหละดูแล้วร่างกายสังขารมันมีจุดจบของมันนะ ให้อีกสักวันหนึ่งข้างหน้าไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้มรณะภัยคือความตาย เพราะนั้นใจเราอย่าหลงนะอย่าหลงในร่างกายนะอีกสักวันหนึ่งนะกายกับใจของเราต้องแยกกันแน่ๆนะ แต่ตัวของเรามีอยู่สองร่างกายกับใจร่างกายคือความ ที่มองเห็นคือร่างกายมองเห็นร่างกายแต่ใจความรู้สึกนึกคิดตัวนั้นมองไม่เห็น แต่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านให้ความสำคัญเรื่องของใจมากกว่าเรื่องของกายสรุปแล้วคือออกไปจากใจนะคิดดี เมื่อคิดดีแล้วก็ทำดีแล้วก็พูดดีนั่นแหละคือจุดใหญ่ในอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในกรอบชำระกิเลสภายในใจของเราให้บริสุทธิ์หลุด ออกจากจิตใจแล้วนะจิตใจ เป็นอริยะเป็นอเสขะผู้ไม่ต้องศึกษาอีกแล้วจบ บริบูรณ์ คือเรียนวิชาใจจบนะ ตรัสรู้ธรรมบรรลุธรรม รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมจริงๆเลยนี่แหละจุดที่หลวงพ่อได้พูดในวันนี้แหละ ให้ดูที่ใจปรับปรุงที่ใจแก้ไขที่ใจให้ใจเห็นอนิจจังของไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตามันไม่ใช่ตัวตนของเรา อยู่ในไตรลักษณ์ทั้งหมดนะลูกหลานจากนั้นเราจะยึดอะไรยึดไตรลักษณ์ สิ่งไหนไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเราจะยึดได้ยังไง เราก็ต้องปล่อยต้องวาง ปล่อยวางกับทางใจของเรา ปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดของเรานะ แต่เมื่อปล่อยวางแล้วสิ่งไหนที่มันควรจะรู้มันก็รู้ได้แต่เป็นวิชาคือความรู้ เราปล่อยความโง่ความฉลาดก็เกิดขึ้นมาในจุดเดียวกันนะลูกหลานนะ